สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลธิชา เหี้ยมหาญ
ดิฉันนางสาวปาริตา หอมหวานค่ะ
ดิฉันนางสาวกมลวรรณ โตเย็น
และดิฉันนางสาวชนิตา ทองอำไพค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้ง 4 คนนะคะ อยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรม 8 ชาติพันธุ์ วัดวาปีสุทาวาส หรือที่เรารู้จักกันว่าตลาดอมยิ้มค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ พวกเราทั้ง 4 คนจะนำเสนอเรื่องราวกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำในจังหวัดราชบุรีค่ะ โดยที่เราจะนำเสนอในเรื่องประวัติความเป็นมา การแต่งกาย ภาษา อาหาร และที่อยู่อาศัยค่ะ ไทยทรงดำ ไทดำ ไตดำ หรือลาวโซ่งนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ คนไทยดำของเรานะคะ ได้อาศัยอยู่ที่เมืองแถน หรือเมืองเดียนเบียนฟู ในประเทศเวียดนามในปัจจุบันค่ะ ซึ่งในสมัยนั้นนะคะ ในสมัยรัชกาลที่1นะคะ คนไทยนะคะได้มีการอพยพจากเมืองเวียดนาม ผ่านประเทศลาวมายังประเทศไทย และได้ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะทำให้คนไทยนะคะ เรียกคนกลุ่มนี้ว่าลาว เพราะได้มีการเดินผ่านประเทศลาวเข้ามาค่ะ และคำว่าโซ่งนะคะ มาจากการแต่งกายของผู้ชายค่ะ ส่วนใหญ่จะนุ่งเป็นกางเกง ซึ่งคำว่าโซ่งนะคะ ในภาษาของคนลาวโซ่งนะคะ แปลว่ากางเกงค่ะ และในปัจจุบันนะคะ นักวิชาการนะคะ ได้เรียกคนกลุ่มนี้ว่าไทยทรงดำค่ะ เนื่องจากมีการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ คือการแต่งกายที่มีสีดำค่ะ ประชากรชาวซ่งส่วนใหญ่ในจังหวัดราชบุรีนะคะ ได้มีการเคลื่อนย้ายมาจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ และไทยทรงดำในจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ได้มีการเคลื่อนย้ายไปตามทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ทั้งหมด 4 ภาคดังนี้ค่ะ
1นะคะ ภาคกลางได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ 2นะคะ ภาคเหนือได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก สุโขทัย และกำแพงเพชรค่ะ 3นะคะ ภาคใต้ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานีค่ะ 4นะคะ ภาคอีสานได้แก่จังหวัดเลยค่ะ บ้านนาป่าหนาด อำเภอเชียงคานค่ะ
ค่ะสำหรับจังหวัดราชบุรีมีกลุ่มชนชาติพันธุ์อยู่ในหลายจังหวัดได้แก่อำเภอที่ 1 อำเภอดำเนินสะดวกได้แก่ ดอนคลัง โคกตับเป็ด บัวงาม และตาลเรียง 2. อำเภอบางแพได้แก่ ดอนคาและดอนพรม 3. อำเภอปากท่อได้แก่ หัวเขาจีนและหนองวัวดำค่ะ
4. อำเภอสวนผึ้ง ได้แก่บ้านชัดป่าหวาย 5. อำเภอบ้านคา ได้แก่ ทุ่งมะลิ คล้อ และหนองพันจันทร์ค่ะ และสุดท้าย 6 อำเภอจอมบึง ได้แก่ บ้านด่านทับตะโก ตำบลแก้มอ้น บ้านวังปลา และบ้านตลาดควายค่ะ
ผ้าเปียว เป็นผ้าแถบสีดำ กว้างประมาณคืบเศษ ยาวประมาณวา ที่ปลายชายผ้าทั้งสองข้าง ปักลวดลายใบไม้ม้วน หรือลายก้นหอย ด้วยไหมสีแดง ส้ม เขียว ขาว คล้ายกับลายที่ปักบนเสื้อฮี หญิงชาวโซ่งนิยมใช้คาดอกแทนเสื้อ คลุมไหล่ คลุมศีรษะ พาดไหล่เป็นสไบเฉียง หรือห่มคู่กับเสื้อก้อมในงานรื่นเริง ผ้าซิ่นตาลาย หรือผ้าซิ่นตาน้อย หรือผ้าซิ่นลายแตงโม เป็นผ้าถุงสีดำ มีลายริ้วสีขาวหรือสีฟ้าอ่อนแทรกในแนวตั้ง เรียกกันว่า ลายแตงโม เมื่อนุ่งแล้ว ชายตีนซิ่นด้านหน้าจะเชิดสูงกว่าตีนซิ่นด้านหลัง ซึ่งทำให้สะดวกเวลาเดินหรือเคลื่อนไหวในการทำงาน เสื้อก้อม เป็นเสื้อสีดำแขนยาว ทรงกระบอก คอจีน ผ่าหน้าตลอด ติดกระดุม 10-15 เม็ด เอวสั้น ตัดเย็บเข้ารูป เสื้อฮี ทำด้วยผ้าฝ้ายสีดำ ยาวคลุมเข่า คอตั้งด้านในเป็นคอแหลมรูปตัววี ใช้สวมหัว ไม่มีกระดุม แขนสามส่วน ภายในตัวไม่ผ่าไหล่ สวมใส่ได้ทั้งสองด้าน บริเวณตะเข็บทั้งด้านนอกและใน ประดับด้วยผ้าไหมชิ้นเล็กๆ สีต่างๆ ในอดีต หญิงชาวโซ่งมีเสื้อฮีคนละหลายตัว เพราะต้องใช้ในพิธีกรรมสำคัญ เสื้อฮี เป็นเสื้อชายสีดำ ตกแต่งด้วยชิ้นผ้าไหมเล็กๆ สีขาว เขียว เหลือง แดง ส้ม ตามสาบเสื้อ ชายเสื้อปลายแขน และใต้รักแร้ รวมถึงบริเวณเหนือรอยผ่าข้างทั้งสองด้าน คำว่าฮี หมายถึง ยาว เสื้อฮี จึงหมายถึงเสื้อยาว คือยาวถึงเข่า มีลักษณะเป็นคอกลม เสื้อฮีนี้ตัดเย็บให้สามารถสวมใส่ได้ทั้งสองด้าน ด้านหนึ่งเป็นสีพื้นเรียบๆ ไม่ประดับตกแต่ง ส่วนอีกด้านหนึ่งประดับด้วยผ้าไหมและเดินเส้นไหม หรือด้ายหลากสี โดยมีขนบในการสวมใส่คือ หากเป็นงานมงคล จะสวมด้านไม่มีลวดลายออกมาทางด้านนอก หากเป็นงานศพ จะให้ด้านที่มีลวดลายอยู่ภายนอก เพื่อใช้คลุมศพ ชาวโซ่งเชื่อว่า ลายเสื้อจะเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มหมู่คน หรือพวกเดียวกัน บรรดาผีบรรพบุรุษ ก็จะจำลูกหลานที่ตายในภายหลังได้ เสื้อฮีจึงเป็นอาภรณ์บ่งบอกชาติพันธุ์ของชาวโซ่ง เวลาสวมใส่จะต้องสวมเสื้อลำลองข้างใน ให้เสื้อฮีอยู่ภายนอก ดังนั้นจึงไม่นิยมซักเสื้อฮี เพียงแต่ผึ่งลมหรือผึ่งแดดเท่านั้น เสื้อซอนหรือเสื้อไท มีลักษณะแขนยาว ผ่าอกตลอด มีกระดุม 20-32 เม็ด คอตั้งแบบคอจีน ขอบเสื้อด้านข้างผ่าแบะออกทั้งสองข้าง ใช้สวมใส่ในเวลาเดินทางหรือทำกิจธุระนอกชุมชน ส้วงก้อมหรือส้วงขาเต้น เป็นกางเกงผู้ชายสีดำ ปลายขาแคบ ยาวถึงเข่า เอวกว้าง มีตะเข็บด้านข้าง นุ่งประกอบกับเสื้อซอน ส้วงฮี กางเกงชายสีดำ ลักษณะเดียวกันกับส้วงซอน แต่ขายาวถึงตาตุ่ม ค่ะ ซึ่งเชื่อว่านะคะท่านผู้ชมที่ได้ชม วิดีโอนี้นะคะ ก็สงสัยนะคะว่าทำไมพวกเราถึงแต่งกายแบบนี้และทรงผมของเรานะคะ ถึงมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะจะให้พี่หมอน้อยนะคะ ช่วยอธิบายการแต่งกาย แล้วก็ทรงผมแต่ละวัยให้กับพวกเราได้รู้กันค่ะ
ค่ะนะคะที่พี่นะคะได้แต่งกายและทำผมให้กับน้องๆนะคะเห็นว่าน้องกำลังเป็นสาววัยรุ่นอยู่ยังไม่มีสามีพี่ก็เลยทำทรงผมนะคะตามความเหมาะสมแล้วก็ตามความยาวของผมนะคะซึ่งวันนี้พี่ก็ได้เนรมิตน้องๆให้เป็นสาวไทยทรงดำแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะยังไงก็เดี๋ยวเรามารับความรู้นะคะเกี่ยวกับด้านทรงผมนะคะต่อจากพี่สุชาดา
ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำทรงผมทั้งหมด 4 ทรงด้วยกันนะคะทรงแรกนะคะทรงสับปิ้นนะคะ จะมีความยาวผมนะคะ ประมาณปะไหล่นะคะ แล้วก็จะปาดผมไปด้านซ้าย แล้วก็สับด้วยหวีสับอีกทีนะคะ ทรงสับปิ้นนะคะ จะมีช่วงอายุประมาณเท่าไหร่คะ
14-15 ปีค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นทรงที่2นะคะ ทรงนกกระแลนะคะ ทรงนี้นะคะ ก็จะมีความยาวผมนะคะ มากกว่าทรงสับปิ้นนะคะ จะปาดซ้ายแล้วก็ม้วนผมมานี่นะคะ มีช่วงอายุประมาณเท่าไหร่คะ
16 ปีค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นทรงที่ 3 ทรงนี้นะคะเรียกว่าจุกตบนะคะ ทรงนี้จะมีความยาวผมมากกว่าทรงนกหางนกกระแลนะคะ ทรงนี้นะคะก็จะปาดผมไปทางด้านซ้าย แล้วก็เลือกผมไว้ตรงกลางขัดด้วยไม้ขัดเกล้าค่ะ ทรงนี้จะมีช่วงอายุประมาณเท่าไหร่คะ
16-17 ปีค่ะ
ค่ะและทรงผมสุดท้ายนะคะ คือทรงขอดซอยนะคะ ทรงนี้นะคะก็จะมีความยาวผมนะคะ มากกว่าทรงจุกตกนะคะ ทรงนี้นะคะก็จะปาดผมด้านซ้ายเหมือนกัน แล้วก็ รวบผมไว้ตรงกลาง แล้วก็ด้วยไม้ขัดเกล้าเช่นกันค่ะ ทรงขอดซอยมีช่วงอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ 17 ปีค่ะ
ค่ะในลำดับต่อมานะคะเรานะคะจะมาเรียนรู้ภาษาของชาวไทยทรงดำนะคะโดยที่เรานะคะจะให้พี่ๆนะคะช่วยสอนพวกเรานะคะในการออกเสียงหรือว่าพูดภาษาไทยทรงดำนะคะซึ่งพวกเราก็อยากจะถามถึงเทคนิคนะคะในการออกเสียงภาษาไทยทรงดำให้กับพวกเราหน่อยค่ะ
ค่ะเทคนิคการพูดภาษาไทยทรงดำนะคะ ก็จะคล้ายๆกับภาษาไทยนะคะ น้องๆเคยได้ยินไหมคะ ว่ายาหมอมีแก้ฝีแก้หิด
ยา
เนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะ พี่ก็จะมีประโยคนะคะ ที่เป็นภาษาไทยทรงดำมาให้น้องๆลองฝึกพูดกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ พักเจ้า
พักเจ้า
มอเหมา
มอเหมา
ตะกวายเข่าหี
ตะกวายเขาหี
เอ็มกู
เอ็มกู
เอาอีกสักครั้งนะคะ1 2 3พักเจ้า
พักเจ้า
มอเหมา
มอเหมา
ตะกวายเข่าหี
ตะกวายเขาหี
เอ็มกู
เอ็มกู
พักเจ้านะคะก็คือตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้
หม้อเหมาหรือหม้อก็คือหม้อใหม่
หม้อใหม่ค่ะ
ตะกวาย
ตะกวาย
ก็คือควาย ควาย เขาฮีก็คือเขามันยาวฮีแปลว่า ยาว เอ็มกูคือเอ็มแปลว่า แม่ค่ะ งั้นเรามาลองหัดพูดกันอีกสักครั้งนะคะ พักเจ้า
พักเจ้า
มอเหมา
มอเหมา
ตะกวายเขาฮี
ตะกวายเขาหี
เอ็มกู
เอ็มกู
ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะมาฝึกภาษาไทยทรงดำหมวดอะไรดีคะพี่เฟิร์ส
หมวดเครือญาติก่อนเลยไหมคะ
ดีค่ะ หมวดแรกนะคะ คือหมวดเครือญาตินะคำแรกค่ะ
คำว่าพ่อค่ะ
คำว่าพ่อนะคะ ภาษาไทยทรงดำนะคะ คือคำว่าอ้ายค่ะ
อ้าย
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 ค่ะ อ้ายแปลว่าพ่อ แต่ในภาษาอีสานนะคะ อ้ายแปลว่าพี่นะคะ น้องๆนะคะ ต้องจำให้ดีๆนะคะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะเฟิร์ส
คำว่าแม่ค่ะ
คำว่าแม่นะคะ เมื่อกี้นี้พี่หมอน้อยได้บอกไปแล้วคือคำว่าอะไรคะ
เอ็ม
ถูกต้องค่ะ ภาษาไทยทรงดำนะคะ เอ็มนะคะ แปลว่า
แม่
ค่ะ ต่อไปค่ะ
คำว่าปู่ค่ะ
ปู่นะคะ คือคำว่าอ้ายอู่ค่ะ
อ้ายอู่
อ้ายอู่
อ้ายอู
ค่ะ ต่อไปค่ะ
คำว่าย่าค่ะ
ย่านะคะ เอ็มอู้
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 คำว่าตาค่ะ
ตานะคะ คือคำว่า อ้ายเท่า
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 คำว่ายายค่ะ
ยายนะคะ คือคำว่า เอ็มเท่า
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 คำว่าพี่ค่ะ
พี่นะคะ คือคำว่า เอ้ย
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 ค่ะ
คำว่าน้องค่ะ
น้องก็คือคำว่าล่า ลา
ล่า
ล่า ค่ะ
และถ้าเป็นน้องคนสุดท้ายล่ะคะ
ก็จะเรียกว่า ลูลา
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 ลูลา ค่ะเราก็ได้เรียนรู้นะคะในหมวดคำศัพท์ในหมวดเครือญาติไปแล้วนะคะ ของภาษาไทยทรงดำนะคะ พวกเรานะคะก็อยากจะรู้เกี่ยวกับประโยคในชีวิตประจำวันนะคะยกตัวอย่างเช่นประโยคแรกค่ะ
ไปไหนมาค่ะ
ภาษาไทยทรงดำนะคะ จะพูดว่าไปกะเรามาเละ
ไปกะเรามาเละ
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 ก็แปลว่าไปไหนมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วคำว่ากินข้าวเช้าล่ะคะ
กินข้าวเช้านะคะ กินงายยัง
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 โอเคค่ะ
แล้วคำว่ากินข้าวกลางวันล่ะคะ
ข้าวกลางวันนะคะ ก็คือ กินเขาเว้นยัง
กินข้าวเว้นยัง
กินเขาเว้นยัง
กินข้าวเว้นยัง
ก็คือแปลว่ากินข้าวกลางวันแล้วหรือยังค่ะ
แล้วถ้าเป็นข้าวเย็นล่ะคะ
ส่วนข้าวเย็นนะคะก็จะคือคำว่ากินข้าวแล้งยัง
กินข้าวแล้งยัง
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 ซึ่งแปลว่ากินข้าวเย็นแล้วหรือยัง
อ๋อค่ะ ก็มีอีกประโยคนึงนะคะ ที่เชื่อว่าพวกเรานะคะก็อยากจะรู้และท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะคะ ก็อยากจะรู้ประโยคนี้เหมือนกันในวัยของเรานะคะคือคำว่าฉันรักเธอค่ะคำว่าฉันรักเธอพูดเป็นภาษาไทยดำยังไงคะ
ฉันรักเธอนะคะคำว่าฉันนะคะ คือคำว่าอีภูหรือคำว่าฮา
หรือฮา
ก็คือเราสามารถเลือกใช้ได้ว่าเราจะใช้แทนตัวเราว่าอีภูหรือฮาส่วนคำว่ารักนะคะ คือคำว่ามัก
มัก
ใช่ค่ะ ส่วนคำว่าเธอก็คือคำว่าอีซูหรือซูอีซูหรือซูก็ได้
อีซู
ค่ะ ซึ่งเราเอาคำมาเรียงเป็นประโยคนะคะ ก็จะคือคำว่าฮามักซู
ฮามักซู
แปลว่า ฉันรักเธอ แต่ถ้าน้องๆนะคะ อยากจะแบบอ้อนแฟนหรือว่าอยากจะให้มันหวานเพิ่มขึ้นกว่านี้นะคะ เราก็จะมีคำว่ามักแต่มักวา ซึ่งแปลว่ารักจริง ๆ นะอะไรประมาณนี้ค่ะ
มักแต่มักวา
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 ค่ะ เราก็จะเอาคำทั้งหมดนะคะ มาเรียงรวมกันเป็นฮามักซูแต่แต่เละหรือฮามักแต่มักวาค่ะ
ฮามักซูแต่แต่เละ
หรือฮามักอีซู มักแต่มักวาค่ะ
มักแต่มักวา อาหารพื้นบ้านของชาวไทยทรงดำ มี 12 รายการ 5 ประเภท ได้แก่ 1. ประเภทแกง ประกอบด้วย แกงไก่งาย แกงผำ แกงหน่อไม้ แกงหน่อส้ม 2. ประเภทน้ำพริกผัก ประกอบด้วย จุ๊บผัก แจ่วปลาแหละ แจ่วเอือดด้าน ปลาแหละฟัก มะเขือเหยาะ 3. ประเภทปิ้งย่าง ประกอบด้วย ปลาฝอ 4. ประเภทผัก ประกอบด้วย ผัดไส้หมู และ 5. ประเภทยำ ลาบ ประกอบด้วย เลือดต้า เรือนของชาวโซ่งเรียกว่า เรือนทรงกระดองเต่า เพราะมีรูปทรงคลุ่มๆรีๆ คล้ายกระดองเต่า เวลาสร้างเรือนมักนำกระดองไปแขวนไว้ที่เสาเอก เพราะเต่าเป็นสัตว์ที่อายุยืน จึงหวังในอานุภาพแห่งความยั่งยืนมาสู่ผู้ที่อาศัยในบ้าน จากการนำเสนอเรื่องราวของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำในจังหวัดราชบุรี ทำให้เห็นถึงวัฒนธรรมด้านต่างๆ ของกลุ่มคนไทยทรงดำ ซึ่งล้วนแต่มีความน่าสนใจ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า กลุ่มคนไทยทรงดำมีอัตลักษณ์ทั้งในเรื่องภาษาและวัฒนธรรม